ใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะ ในการออกมาไลฟ์สดนะคะครูนูบอกได้เลยนะคะ ว่าสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือการที่คุณทำมันทันทีนั่นแหละค่ะ สิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะ รู้สึกว่ามันยากมากๆการออกมาไลฟ์สด ถ้าเราอะรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจแล้วเราก็มีความกลัวอยู่แบบนั้น เราไม่กล้าที่จะลงมือทำมันสักทีนั่นแหละ มันจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดก็ข้าวก้าวข้ามความกลัวได้เลยค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่มันเจ๋งที่สุดก็คือการลงมือทำนั่นเองนะคะคุณนูนพูดกับตัวเองหน้ากระจกทำทันทีคือไปพูดกับตัวเองก่อน ไปพูดเหมือนกับว่าเรากำลังพูดอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ เพราะเวลาที่การที่เราฝึกฝึกเทรนตัวเองพูดกับตัวเองในกระจก มันจะทำให้เราเริ่มเคยชินนะคะ และมีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือคุณจะต้องเริ่มไลฟ์สดแล้วค่ะไลฟ์สดในที่นี้อาจจะเป็นตั้งเป็นเฉพาะฉันนะคะ เฉพาะฉันอยู่หน้า Facebook ของเรานี่แหละ มันจะมีแบบไม่เปิดเป็นสาธารณะนะคะแต่เรานี่แหละ <laughs> นี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถช่วยให้คุณเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ แต่แล้วหลังจากนั้นคุณจะต้องรู้เลยว่า คุณเริ่มที่จะมั่นใจได้แล้วนะคะ คุณก็เริ่มไลฟ์สดครั้งแรกเลยค่ะ ยิ่งถ้าคุณเริ่มกดปุ่มไลฟ์ครั้งแรก คุณจะตื่นเต้นนะคะการตื่นเต้นของคุณพอคุณผ่านมันไปได้ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นพอคุณได้เริ่มก้าวแรกแล้วนะคะ คุณก็จะเริ่มมีก้าวที่สองจะจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณทำวันแรกนะคะ คุณจะรู้สึกว่าอุ๊ยมันก็ง่ายแบบนี้นี่เองนะคะ และคุณก็จะทำติดต่อกันนะคะสิ่งสิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ยี่สิบเอ็ด วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันนะคะ นี่คือสูตรความสำเร็จค่ะเมื่อเราต้องการประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าเราไม่ลงมือทำแล้วใครจะมาทำแทนเราเนาะ ฉะนั้นแล้วเราต้องทำด้วยตัวของเราเองค่ะ อ่า แล้วสิ่งที่สามวันนี้นะคะ สิ่งที่คนออกมาไลฟ์สดแล้วเขามีความมั่นใจ เพราะเขามีคอนเทนต์นะคะและคอนเทนต์นี้เราจะหาได้จากที่ไหนนะคะ ครูนูบอกได้เลยตอนที่ครูนูออกมาสร้างตัวตนแรกๆที่ยังไม่มีสินค้าขายครูนูก็จะคิดว่า เอ๊ะวันนี้ฉันจะพูดคอนเทนต์อะไรดี พูดคอนเทนต์เกี่ยวกับสิ่งไหนนะคะถ้าเรามีสินค้าเป็นตัวเป็นตนของเราไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ก็ตามนะคะ ถ้าคนที่ขายคอร์สออนไลน์แล้วมีสินค้านี่ก็ยิ่งดีนะคะ หรือว่าใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วนำสินค้าของตัวเองมาต่อยอดนะคะ มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนี่แหละ มันทำให้เรามีคอนเทนต์ที่จะมาส่งต่อให้กับผู้คนนะคะ ทุกคนนะคะที่ยังไม่มั่นใจยังไม่กล้านะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับครูนูได้